สวัสดีค่ะ ขอพบกับหนองสิม Channel อีกแล้วค่ะ มาค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า หลังจากหลังจากคลิปก่อนนี่ ไอเฮ็ดไอ ไปซ่อนปลาเนาะอ่าปลาซิวไหมค่ะ บ่ได้ถ่ายต่อเนื่องเนาะจ้ะเนาะอย่าว่ากันเด้อ หลังจากที่ไปสอนคลิปปลาซิวมาสิมาเฮ็ดส้มปลาน้อยให้ยาย ยายเป็นผู้เฮ็ดนี่แหละ มาค่ะเฮามาเบิ่งกันเลยว่ามันเป็นจั่งใดขั้นตอนมันเป็นแบบใด มาค่ะ ไปเบิ่งกันเลย ค่ะเฮาล้างปลาเนี่ยปลาซิวปลาซิวเฮาก็จะเป็นแบบนี้อะค่ะ เฮาล้างปลาซิวดีๆเสร็จแล้ว เฮามาลงหม้อเลยมันก็สิมีส่วนผสม เดี๋ยวมาเบิ่งส่วนผสม ค่ะ หลังจากเฮาล้างปลามาดีๆแล้วค่ะ เนี่ย แบบเนี่ยปลาโลนึงเอาปลาเลือกปลาซิวมาโลนึง ส่วนผสมก็สิมีนี่ค่ะ เกลือค่ะ เกลือ บ่มีหยังหลาย ข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวหอมหอม อัตรา เฮานำส่วนผสมที่เฮาตวงไว้นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ ข้าวคั่วสองช้อน เกลือสะสองช้อนครึ่งอ่ะคลุกเลยค่ะ ต่อไปเฮาก็คลุกเลย ค่ะ คลุกไปเลย บ่เฮ็ดหลายค่ะ ได้มาหลายก็จริงแต่บ่เฮ็ดหลาย ก็เอาสักประมาณ เท่าใดยายอาทิตย์หนึ่งบ่แปลงเนี่ยเฮาจะ
เจ็ดเจ็ดมื้อ
อาทิตย์หนึ่งเฮาสิมาแปลงค่ะ
ใส่บักเขือคืนใส่ต้นหอมกระเทียม ไปกินได้เลย
อาทิตย์หนึ่งเฮามาแปลง แปลงเอาน้ำ
เอามา
น้ำเข้ามาเนี่ยแหละค่ะ แปลงบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะ แปลง อาทิตย์หนึ่งแปลงใส่น้ำเข้ามาใส่บักเขือขึ้นบ้านบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะ
ต้นหอม
ปลาจ่อม ต้นหอมตัวซอยใส่โอ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆตุ้ยตัว นี่ค่ะ หลังจากที่เฮาคลุกเรียบร้อยแล้วเฮาก็เตรียมใส่ภาชนะค่ะ เนี่ย ภาชนะเฮา ตักใส่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเฮาค่อยมาเปิดเพิ่นไอ้แปลงน้ำเข้ามาค่ะ ใส่เลย จ้ะ นี่แหละ เอาปลามาโลหนึ่ง เอาปลาซิวสังมาโลหนึ่งมาเฮ็ด จริงๆมันเยอะค่ะ มันเยอะ แต่เฮ็ดแค่นี้พอ อาทิตย์หนึ่งเขายังมาเปิดเพิ่น ผ้าน้ำ โอเค กดเพิ่นลง กดลงไป กดแน่นๆค่ะ โอเค เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งเข้ามาเจอกัน จ้าหลังจากอาทิตย์หนึ่งผ่านไปเจ็ดมื้อผ่านไปเฮามาเบิ่งค่ะส้มปลาน้อยที่เฮาเฮ็ดไว้นี่ค่ะเทออกจากกระปุกมาสิเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเนี่ยเฮาก็สิมาแปลงกันเนาะส่วนประกอบก็สิมีนี่ค่ะมะเขือคืนมะเขือคืนบ้านเฮานี่แหละค่ะเนี่ยแล้วก็ตะไคร้ต้นหอมซอยค่ะต้นหอมซอยขาดบ่ได้เลยคือน้ำข้าวมาค่ะน้ำข้าวมานี่เฮาก็สิมาลงมือกันเลยค่ะมาค่ะนี่แหละกะเทเทบะเขือคืนใส่
ไข่ขั้นแรกเก็บคืนขั้นสองตะไคร้ขั้นสามหัวหอมกระจวบจ้ะ
เทลงไปเลยใช้น้ำนี่ค่ะสำคัญคือน้ำนี่แหละน้ำตัวนี้สิเฮ็ดให้มันเปรี้ยว
ไป
นะก็คนค่ะคนให้มันเข้ากันนี่คือเราแปลงแล้วเรียบร้อยเนี่ย
เห็นใส่กินได้เลยมันจะแดงเลยด้วย
สีงามบ่จ้ะสีงามบ่
สวย
สีสวยค่ะแบบนี้เขาเรียกว่าสีสวยถ้าสิกินกะซอยพริกใส่จ้ะเป็นอันแซ่บจ้ะค่ะมื้ออื่นเช้ากินได้เลยเนี่ยแปลงยามมื้อแลงตอนนี้มื้ออื่นเช้ากินได้ค่ะฝากนำแหน่เด้อจ้าหนองสิม Channel มักก็เอาไปเฮ็ดตามเด้อจ้าเนี่ยฝากนำแหน่ช่องน้อยๆเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชม
ต่อมาซิม
โอกาสหน้าสิมาเฮ็ดคลิปใหม่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ